เครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่บรรทุกผู้โดยสารเต็มลำซึ่งมุ่งหน้าสู่ประเทศจีนหายวับไปในอากาศ จู่ๆก็มีแท่งโลหะรูปร่างประหลาดปรากฏขึ้นกลางทะเลทรายยูทาห์ก่อนจะหายไปอย่างลึกลับไม่แพ้กัน และรถยนต์ที่โด่งดังที่สุดรุ่นหนึ่งของฮอลลีวูดอย่าง Aston Martin ดี บี โฟร์ รถประจำกายของเจมส์บอนด์ก็หายไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่คำถามที่ยังคาใจอยู่ข้อหนึ่งก็คือทำไมสิ่งมหึมาเหล่านี้จึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะเราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในความลึกลับอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้และสำรวจสิ่งที่อาจซ่อนอยู่ใต้จมูกของเรา รูปสลักครึ่งตัวสูง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรของราชินีเนเฟอร์ติติจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์นอยส์ในกรุงเบอร์ลิน เห็นได้ชัดว่าเธอเหมือนกับบิยอนเซ่แห่งอียิปต์โบราณ ไร้ที่ติโดยสิ้นเชิงด้วยโหนกแก้มสูง จมูกโด่ง และรอยยิ้มลึกลับที่แกะสลักจากหินปูน แต่เดี๋ยวก่อน ลูกตาของเธออยู่ไหน หรือควรจะเรียกว่าม่านตามากกว่าใช่แล้ว ตาซ้ายของเธอเป็นเพียงเบ้าตาที่ว่างเปล่าซึ่งจ้องมองไปยังนิรันดร์แต่ลองมองม่านตาของตาขวาให้ดีๆสิเพื่อนเอ๋ย นั่นคือควอส ในตอนแรก นักโบราณคดีที่พบมันคิดว่าคริสตัลหลุดออกมา เพราะงั้นทีมจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อนำมันกลับคืนมา แต่พวกเขาไม่พบมันที่ไหนเลย ซึ่งทำให้เกิดทฤษฎีลึกลับอื่นๆเกี่ยวกับการหายไปของมันผู้เชี่ยวชาญคิดว่าในชีวิตจริง เนเฟอร์ติติอาจติดเชื้อที่ตาตั้งแต่สมัยโบราณหรือเป็นโรคหายาก แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลย ทฤษฎีนี้คงไม่ถูกต้อง เพราะรูปปั้นอื่นๆของเธอแสดงให้เห็นลูกตาซ้าย เพราะงั้นบางทีศิลปินอาจจะขี้เกียจและทำตาเสร็จแค่ข้างเดียว หรือพวกเขาอาจแค่ทิ้งสตูดิโอไป ก็นะ ใครบ้างที่ไม่อยากทิ้งงานของตัวเองแล้วบอกว่าไม่ทำแล้ว เป็นบางครั้ง หรือบางทีรูปสลักนี้อาจเป็นเพียงแบบจำลองสำหรับภาพเหมือนอย่างเป็นทางการ ซึ่งแสดงให้ช่างแกะสลักในอนาคตเห็นว่าจะแกะสลักโครงสร้างภายในของตายังไงผมรู้ว่ามันยากที่จะเชื่อว่ารูปสลักอันสวยงามนี้เป็นเพียงอุปกรณ์ประกอบฉากสำหรับชั้นเรียนศิลปะเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วมันก็ถูกจัดให้เป็นผลงานชิ้นเอกแห่งงานฝีมือ แต่ทฤษฎีนี้ก็มีเหตุผลสนับสนุนอยู่บ้าง ด้านข้างของไหล่ที่ไม่ได้ทาสีถูกระบุว่าเป็นเบาะแสที่สองที่บ่งบอกว่ารูปสลักนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแบบจำลองแต่จะใช่แบบนั้นจริงๆหรอ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่สิ่งที่เรารู้คือ เมื่อพบรูปสลัก ดวงตาข้างหนึ่งก็หายไปแล้ว อย่างกับว่าไม่มีอยู่ตั้งแต่แรก เพราะงั้นปริศนาจึงยังคงอยู่จากราชินีโบราณคนหนึ่งสู่ราชินีอีกคนหนึ่ง แต่สมัยใหม่กว่า ใช่แล้ว ผมว่าเราพูดแบบนั้นได้ ผมกำลังพูดถึงราชินีวิกตอเรีย พูดให้ชัดเจนกว่านั้นก็คือคทารัฐสภาที่หายไปของพระองค์ สัญลักษณ์แห่งอำนาจที่สูญหายไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นี่คือเรื่องราวนะ คทายาว ห้า ฟุตทำด้วยเงิน และปิดทับด้วยทองคำบางๆ ถูกล็อกอย่างแน่นหนาหลังจากการประชุมในตอนดึก แต่เมื่อถึงบ่ายวันต่อมา คทาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้ต้องสงสัยรายสำคัญคือโทมัส เจฟฟรีย์ วิศวกรที่ถูกพบเห็นว่ากำลังออกจากอาคารรัฐสภาพร้อมกับพัสดุขนาดใหญ่ที่ส่งเสียงดัง เจฟฟรีย์อ้างว่าพัสดุนั้นเป็นเพียงเศษโลหะสำหรับใช้ในห้องทำงานของเขา นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีเกี่ยวกับช่างก่อสร้างที่ใช้หน้าต่างที่เปิดอยู่แอบเข้าไปเปิดกล่อง แม้ว่าลายนิ้วมือบนขอบหน้าต่างจะไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนัก แต่อย่าลืมข่าวลือเรื่องคนเล่นตลกด้วย ดูเหมือนว่าอาจมีคนยืมคทามาเล่นตลกและลืมไปว่าวางไว้ที่ไหน และสุดท้ายยังมีเรื่องราวสุดเพี้ยนของกลุ่มหญิงชาวเมเบิลที่นำคทาไปโยนลงแม่น้ำมาริเบิร์นเอง แม้จะมีทฤษฎีสุดโต่งมากมาย แต่ก็ยังไม่พบคทา เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปหรือผู้ต้องสงสัยคนไหนมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่ใครก็ตามที่คว้าคทาไปอาจคิดว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่า ในความเป็นจริง คทาแทบไม่มีค่าอะไรเลย มีราคาน้อยกว่า สามร้อย ปอนด์ แน่นอนว่าเท่ากับประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทในปัจจุบัน ซึ่งก็ไม่เลวเลย แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดก็คือ ถ้าผู้ต้องสงสัยพยายามหาเงิน คงจะง่ายและได้กำไรกว่ามากถ้าเอาเครื่องเงินหรือจานออกจากห้องของประธานสภาไปแทน ในปี สองพันยี่สิบ จู่ๆแท่งโลหะเงาวับก็ปรากฏขึ้นในทะเลทรายยูทาห์อย่างกับอุปกรณ์ประกอบฉากหนังไซไฟที่หายไป แท่งโลหะนี้สูงประมาณ สาม เมตร และดูเหมือนว่ามันกำลังรอให้สิ่งมีชีวิตจากอวกาศหรือทีมงานภาพยนตร์ปรากฏตัวขึ้น แต่แทนที่จะเป็นแบบนั้น แท่งโลหะนี้กลับกลายเป็นจุดสนใจในปริศนาในชีวิตจริง นักบินเฮลิคอปเตอร์พบแท่งโลหะเหนือพื้นที่ขรุขระในทะเลทรายขณะกำลังนับแกะเขาใหญ่ประจำปี หลังจากนั้นไม่นาน รูปร่างประหลาดของแท่งโลหะก็ดึงดูดความสนใจของสื่อ ทำให้เกิดทฤษฎีแปลกๆมากมาย แน่นอนว่าทฤษฎีส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว แต่ทฤษฎีที่ผมชอบที่สุดคือที่ว่าผลงานชิ้นนี้สร้างสรรค์โดยศิลปินกลุ่มล้ำยุคที่ชื่นชอบผลงานเรื่อง สองพันหนึ่ง จอมจักรวาลมาก ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งเกาหัว ช่างภาพคนหนึ่งรายงานว่าเห็นชายสี่คนเข้ามาทุบแท่งโลหะให้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และขโมยชิ้นส่วนไปด้วยรถเข็น ใช่ พวกเขาเข็นเสาออกไปเลย หนึ่งในนั้นถึงกับพูดว่าอย่าทิ้งร่องรอยไว้ ราวกับว่าพวกเขากำลังออดิชั่นเพื่อรับบทเป็นสายลับ นั่นหมายความว่าในขณะที่บางคนกำลังฝันถึงผู้มาเยือนจากนอกโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนั้นอาจธรรมดากว่าที่คิดก็ได้ ยังไงก็ตาม ปริศนาแท่งโลหะแห่งยูทาห์ยังคงไม่ได้รับการไข ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนขโมยไป และไม่มีใครเห็นมันอีกเลยนับจากนั้น ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าผู้คนจะอ้างว่าเห็นมันถูกทำลาย แต่ก็มีทฤษฎีหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าชิ้นส่วนประหลาดนี้อาจยังคงอยู่ที่สวนหลังบ้านของผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง เพชรฟลอเรนไทน์เป็นอัญมณีสีเหลืองอ่อน มีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กะรัต ซึ่งเท่ากับขนาดลูกวอลนัทลูกเล็ก ซึ่งถือว่าใหญ่กว่าเพชรทั่วไปที่คุณพบเห็นในร้านขายเครื่องประดับ น่าเสียดายที่อัญมณีแห่งประวัติศาสตร์ชิ้นนี้หายไป และเรื่องราวในเรื่องนี้ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากนวนิยายผจญภัย ทุกอย่างเริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบห้า กับชาวผู้อาจหาญดยุคแห่งเบอร์กันดี เราคิดอย่างนั้นเพราะต้นกำเนิดของมันยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ทฤษฎีแรกกล่าวว่าเมื่อชาวพบกับจุดจบอันน่าเศร้า เขาสวมเพชรเม็ดนี้อยู่ จากนั้นชาวนาหรือทหารก็เห็นหินสีเหลืองและคิดว่าเป็นแก้ว จึงนำไปขายในราคาถูกมาก ซึ่งนับว่าไม่คุ้มค่าเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเพชรเม็ดนี้ถูกประมูลในวันนี้ มันอาจมีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์หรือ หกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท บางคนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องเล่า เพราะการอ้างอิงทางประวัติศาสตร์ครั้งแรกเกี่ยวกับเพชรเม็ดนี้เกิดขึ้นหลังจากนั้นนานมาก ในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อนักเดินทางชาวฝรั่งเศส ชองปัปติสทเวนิเย่ บรรยายถึงอัญมณีเม็ดใหญ่ที่เป็นของเฟอร์ดินานด์ที่สอง เดอเมดิซีแกรนดยุคแห่งทัสคานี นั่นจึงพาเราไปสู่ทฤษฎีที่สอง เมื่อเมดิซีคนสุดท้ายสิ้นพระชนม์ ราชวงศ์ฮับรูกได้ครอบครองเพชรเม็ดนี้ ทำให้เพชรเม็ดนี้เป็นส่วนหนึ่งของมงกุฎแห่งออสเตรีย เมื่อจักรวรรดิล่มสลาย จักรพรรดิชาลที่หนึ่งแห่งออสเตรียได้นำเพชรเม็ดนี้ติดตัวไปเมื่อเสด็จลี้ภัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด มีคนใกล้ชิดราชวงศ์ตัดสินใจยืมเพชรเม็ดนี้ไป ถ้าคุณรู้ว่าผมหมายถึงอะไรนะ และนำมันไปที่อเมริกาใต้พร้อมกับเครื่องเพชรของราชวงศ์อื่นๆ เพราะงั้นเพชรฟลอเรนไทน์จึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของการขโมยอัญมณีของราชวงศ์ แต่ผมเดาว่าคงเป็นในฐานะเหยื่อ มีข่าวลือว่าในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ไม่รู้ว่าด้วยวิธีไหน แต่เพชรเม็ดนี้เดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกา จากนั้นจึงถูกนำไปเจียระไนใหม่และขายออกไป แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ ไม่มีใครรู้หรอก ตั้งแต่เพชรน้ำงามไปจนถึงโค้กเย็นๆ พูดตรงๆว่าในวันที่อากาศร้อนระอุของฤดูร้อน เครื่องดื่มเย็นๆก็ให้ความรู้สึกมีค่าไม่แพ้กัน ต่อไปในรายการของเราคือเครื่องขายน้ำอัดลมปริศนา เครื่องขายน้ำอัดลมแบบวินเทจนี้ปรากฏขึ้นใน Capitol Hill Seattle เมื่อช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และบอกเลยว่ามันโดดเด่นสุดๆ ผู้คนเคยพูดว่าเครื่องนี้มีปุ่มปริศนามากมาย ซึ่งแทนที่จะเป็นโค้กหรือสไปรท์แบบปกติ กลับมีรสชาติค่อนข้างแปลกและหายาก ลองนึกภาพความสนุกในการกดปุ่มและสงสัยว่าจะได้น้ำขิง โซดาองุ่น หรืออะไรแปลกใหม่ดูสิ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นคนเติมตู้ขายเครื่องดื่มนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ชาวเมืองต่างเล่าขานกันว่าตู้ขายเครื่องดื่มนี้มีผีสิง หรือมีจิตใจเป็นของตัวเอง ตู้ขายเครื่องดื่มโค้กลึกลับนี้โด่งดังมากในเมืองซีแอตเทิล จนมีเพจ เฟซบุ๊ก เป็นของตัวเองที่มีผู้ติดตามกว่า สองหมื่นสี่พัน คน จากนั้นในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด เครื่องก็หายไปพร้อมกับโน้ตที่เขียนว่าไปเดินเล่น มีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับที่เครื่องขายน้ำอัดลมหายไป ตั้งแต่ Space Needle ไปจนถึงไปใช้ชีวิตลับๆที่อื่น น่าเสียดายที่ถึงแม้จะมีคนอ้างว่าเห็นมันอยู่บ้าง แต่เครื่องดังกล่าวยังคงสูญหาย ถ้าเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องขายน้ำอัดลมที่เจ๋งและลึกลับที่สุดเท่าที่เคยมีมา ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเป็นไปได้แล้ว ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินเล่นอยู่บนชายหาดในเมืองฮามามัตสึ ประเทศญี่ปุ่น กำลังอาบแดดและฟังเสียงคลื่น แล้วจู่ๆคุณก็สังเกตเห็นลูกกลมโลหะขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้าสอง เมตร คนส่วนใหญ่คงจะตกใจกลัว เพราะคิดว่ามันเป็นบอลลูนสอดแนม เครื่องบินลึกลับ หรือบางทีก็อาจเป็นดราก้อนบอล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว เขาคงคิดว่ามันเป็นแค่บอลลูนชายหาดประหลาดประหลาด เขาจึงพยายามผลักมัน แต่ปรากฏว่ามันไม่ขยับเลย หนึ่งเดือนต่อมา ลูกบอลโลหะยักษ์นี้ก็กลายเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วโลก เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน ตำรวจในพื้นที่สงสัยว่าอาจเป็นอันตราย จึงปิดชายหาดแล้วเร่งทำการเอ็กซเรย์ ในที่สุดเมื่อเจ้าหน้าที่รู้ว่ามันไม่เป็นอันตราย เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจย้ายลูกบอลลึกลับออกจากที่นั่น โดยระบุว่าจะเก็บลูกบอลไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นจึงกำจัด แต่ผู้คนยังคงไม่รู้ว่าลูกบอลนั้นไปอยู่ที่ไหน คำพูดเหล่านั้นค่อนข้างคลุมเครือ และเจ้าหน้าที่ไม่เคยบอกชัดเจนว่าพวกเขาทำอะไรกับมัน ผมรู้ว่าถึงจุดนี้เราคุยกันถึงของแค่อย่างเดียว แต่เรื่องราวกำลังจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ประติมากรรม ภาพจิตรกรฝาผนัง และงานติดตั้งกว่า สิบ ชิ้นหายไปในบัลติมอร์ และดูเหมือนว่าไม่มีใครรู้ว่าทำไม ยกตัวอย่างเช่น The Guide ประติมากรรมสูง สี่จุดห้า เมตรที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าวิทยาลัยในเมืองบัลติมอร์เป็นเวลากว่า สามสิบ ปี วันหนึ่งในปี สองพันสิบสี่ นักอนุรักษ์ศิลปะของเมืองปรากฏตัวขึ้น และเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ประติมากรรมนั้นก็หายไป แต่เดี๋ยวก่อน ประติมากรรมเหล็กขนาดใหญ่หายไปได้ยังไง ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อย่างนั้น และนี่ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวด้วย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มีงานศิลปะ สิบสี่ ชิ้นที่หายไปหรือถูกพบในสภาพที่น่าเศร้า แม้ว่าจะมีบางคนที่ทำการสืบสวนคดีนี้อยู่ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือผลงานเหล่านั้นอยู่ที่ไหน บางทีผลงานเหล่านี้อาจถูกนักสะสมศิลปะที่มีอิทธิพลขโมยไป หรือบางทีอาจมีคนคิดว่าพวกเขาอาจใช้ผลงานเหล่านี้ทำเป็นของตกแต่งสวนก็ได้ ยากที่จะนึกถึงอะไรที่ลึกลับยิ่งกว่าเครื่องบินที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับเอมิเลีย เอียร์ฮาร์ต นักบินชาวอเมริกันผู้บุกเบิกที่กลายเป็นตำนานตัวจริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เธอได้กลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินเดี่ยวโดยไม่แวะพักข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก โดยเดินทางอย่างกล้าหาญจากแคนาดาไปยังไอซ์แลนด์เหนือ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เธอเป็นคนแรกที่บินเดี่ยวจากฮาวายไปยังแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐอเมริกา โดยบินได้เป็นระยะทาง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งเคยฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายราย นอกจากนี้ เธอยังเป็นรองประธานหญิงคนแรกของสมาคมการบินแห่งชาติอีกด้วย รายชื่อสถิติของเธอนั้นยาวเหยียด เพราะงั้นก็เอาเป็นว่าเธอค่อนข้างหมกมุ่นกับการทลายขีดจำกัดของตัวเอง แต่เป้าหมายสูงสุดของเธอคือการเป็นผู้หญิงคนแรกที่บินรอบโลก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เธอจึงออกเดินทางครั้งใหญ่ด้วยเครื่องบิน Lockheed Electra เท็น อี แต่ทุกอย่างกลับผิดพลาดอย่างร้ายแรง ระหว่างเที่ยวบินจากลาเอไปยังโฮโนลูลู ปัญหาการสื่อสารและการติดตามที่ผิดพลาดทำให้เธอหายตัวไปเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก แม้จะมีการค้นหาทั้งทางทะเลและทางอากาศมากมาย แต่ก็ไม่พบเธอหรือเครื่องบินของเธอเลย ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการการบิน เที่ยวบิน สามเจ็ดศูนย์ ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์นั้นก็เหมือนกับเวอร์ชันปัจจุบันของเครื่องบินของเอมิเลียแอร์ฮาร์ทที่สูญหายไป ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ เครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ได้บินขึ้นจากกัวลาลัมเปอร์ มุ่งสู่กรุงปักกิ่ง แต่ก็ไปไม่ถึง เครื่องบินหายไปจากจอควบคุมการจราจรทางอากาศ แต่เรดาร์ของกองทัพตรวจจับมันได้ในช่วงสั้นๆ เมื่อเครื่องบินออกนอกเส้นทางก่อนจะหายวับไป ลองนึกภาพการค้นหาด้วยอุปกรณ์ไฮเทคขนาดใหญ่ที่ทอดยาวจากทะเลจีนใต้ไปจนถึงมหาสมุทรอินเดียสิ สิ่งที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้คือ แม้ว่าจะมีความพยายามค้นหาอย่างหนักทั้งทางอากาศและทางทะเล แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทฤษฎีต่างๆมีตั้งแต่การที่นักบินตั้งใจทำให้เครื่องบินตก และเกิดความผิดพลาดของเครื่องยนต์ ไปจนถึงการจี้เครื่องบินที่วางแผนมาอย่างดี แต่ไม่มีอะไรที่แน่ชัด สิ่งเดียวที่เรารู้คือ สัญญาณสุดท้ายที่ได้รับการยืนยันจากเครื่องบินชี้ไปยังพื้นที่ห่างไกลในมหาสมุทรอินเดีย และนั่นก็คือทั้งหมด ยานพาหนะประเภทถัดไปในรายการของเราได้กลายเป็นตำนานเนื่องจากภาพยนตร์ นั่นคือ Aston Martin ดี บี โฟร์ อันโด่งดังของเจมส์บอนด์จากภาพยนตร์เรื่องโคตรพยัคฆ์ชนคนมือทอง นี่ไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นซูเปอร์สตาร์ มาพร้อมโทรศัพท์ที่ซ่อนอยู่ เบาะดีดตัว เครื่องทำลายยาง และยังมีกลเม็ดอื่นๆที่ซ่อนอยู่มากกว่าตัวบอนด์เองซะอีก แต่เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รถยนต์ ดี บี โฟร์ ที่มีชื่อเสียงคันนี้ได้หายไปจากโรงเก็บในฟลอริดา ถูกต้องแล้ว มันหายไปเหมือนกับมายากลที่ผิดพลาด ในเวลานั้น รถคันนี้เป็นของนักธุรกิจและนักสะสมรถยนต์ชื่อแอนโทนี พูลิเซ่ที่ สาม และมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดถึงสิบ ล้านดอลลาร์ หรือ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท ยังไงก็ตาม มันไม่ใช่การหายตัวไปที่แนบเนียนที่สุด รอยยางรถลากบนพื้นทางออกจากโรงเก็บ ทำให้ผู้สืบสวนคิดว่ารถอาจถูกดึงออกด้วยเพลาหรือโหลดขึ้นรถบรรทุกพื้นเรียบ ถ้าเป็นอย่างนั้น โจรน่าจะรอจนมืดค่ำแล้วจึงลงมือ ตอนนี้มาดูทฤษฎีต่างๆกันบ้าง บางคนคิดว่ารถคันนี้ถูกส่งไปที่ถ้ำลับ อาจเป็นพระราชวังหรูหราในตะวันออกกลาง คนอื่นเชื่อว่ารถคันนี้อาจจะจมลงไปในมหาสมุทรสไตล์เจมส์บอนด์ มีข่าวลือด้วยซ้ำว่าพูลิเซ่ซ่อน ดี บี โฟร์ ไว้ในโกดังแห่งหนึ่งในนิวเจอร์ซีย์ แม้จะได้รางวัลเป็นเงินหลักแสนและมีนักสืบที่คอยสืบคดีอยู่ แต่ที่อยู่ของรถในตำนานคันนี้ยังคงเป็นปริศนา รายชื่ออุปกรณ์ประกอบฉากในฮอลลีวูดที่หายไปไม่ได้หยุดแค่นั้น และโทนี่ สตาร์กอาจต้องแจ้งความกับตำรวจ ในปี สองพันสิบแปด ชุดไอรอนแมนชุดเดิมที่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ใส่หายไปจากโกดังในลอสแองเจลิส ชุดสีแดงและสีทองอันโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องไอรอนแมนปี สองพันแปด ซึ่งมีมูลค่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือ สิบเอ็ด ล้านบาทหายไปในพริบตา คุณคงคิดว่าถ้ามีคนเอาชุดนั้นเพราะเงิน ก็คงไปขโมยของเพิ่มจากที่เก็บอุปกรณ์ประกอบฉากใช่ไหมล่ะ ก็นะ ที่นั่นเต็มไปด้วยของจากฮอลลีวูด แต่เปล่าเลย ชุดเป็นสิ่งเดียวที่หายไป เมื่อไม่พบผู้ต้องสงสัยและไม่มีรายงานสิ่งของอื่นๆหายไป การโจรกรรมครั้งนี้จึงดูเหมือนเป็นฝีมือของธานอสเอง ถ้าเขาไม่ใช่ character สมมุติแล้วก็นะ ของสุดท้ายในรายการของเราเหนือโลกสุดๆ และผมหมายความตามนั้นจริงๆ ย้อนกลับไปในยุค เจ็ดสิบ หลังจากโครงการอพอลโลครั้งที่ สิบเจ็ด นักบินอวกาศยูจีนสแนนและแฮร์ริสันชมิดหยิบหินจากดวงจันทร์ขึ้นมา และตัดสินใจแบ่งปันให้กับโลก ก็นะ ก็ไม่เสียหายนี่ ใช่ไหม พวกเขาจึงสับหินก้อนนั้น จริงๆ แล้วมีแหล่งที่มาที่แตกต่างกัน สาม แห่ง และส่งหินจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นเป็นของขวัญไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงทุกวันนี้ หินดวงจันทร์สารสัมพันธ์เหล่านี้หายไปมากกว่าครึ่งแล้ว บ้างก็หายไปเฉยๆ ในขณะที่บางส่วนถูกโยนทิ้งลงถังขยะ แม้จะฟังดูแปลก แต่หินดวงจันทร์ของไอซ์แลนด์ถูกนำไปทิ้งในกองขยะของเมืองดับลินหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ที่หอดูดาว โจเซฟ กูไท อดีตเจ้าหน้าที่ขององค์การนาซาที่ผันตัวมาเป็นนักสืบหินดวงจันทร์ ได้ออกเดินทางเพื่อค้นหาของขวัญจากจักรวาล เขาเสนอเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์หรือ สามแสนห้าหมื่น บาทเพื่อแลกกับหินดวงจันทร์ที่หายไปของมอลตา แต่ก็ยังไม่มีใครพบหินดังกล่าว เห็นได้ชัดว่าหินดวงจันทร์เหล่านี้เปรียบเสมือนสมบัติจากสวรรค์ เพราะงั้นถ้าคุณมีหินดวงจันทร์ที่สูญหายอยู่ คุณควรตรวจสอบว่าหินดังกล่าวอยู่ในความสนใจของกูไทหรือเปล่า